นี่นะคะทนายสมเกียรติมาแล้วนะคะ นี่นะคะ
สวัสดีค่ะท่านทนายสมเกียรติมาแล้วนะคะท่าน
อ่าเอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้แหละค่ะ
เอามาตรงนี้
มามาให้เรายืนอยู่ผู้เดียวเดินมา
มานี่ดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า
ท่านทนายสมเกียรติมาแล้วนะคะขออนุญาตนะคะพาไปดู
นะครับถ้าไม่ไปใกล้ๆไม่ได้ยินเสียง
ขอโทษด้วยนะครับ ทุกท่านต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะ
ท่านทนาย
คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรพอดีผมว่าจะไปแล้วลุงบอกว่า เอ่อทนายไปให้ข่าวเขาหน่อยเดี๋ยวเขาไม่ได้กลับ
ค่ะ
นะ เรียบร้อยแล้วครับ กลับบ้านได้แล้ว
อ้าว
ก็คือศาลพิพากษา ปรับ ห้าพัน บาท
ค่ะ
คดีคดีไอ้นี่นะไอ้ตบหลังนักข่าวนะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ
เอารูปเหรอเอารูปหลัง
้มาคดีตบ ค่ะ
แหมจะใช้สบัดสำนวน
รูปหลังนักข่าว
ก็คือเดิมทีจะจำคุกหนึ่งเดือน ปรับหนึ่งหมื่นบาท พอสารภาพแล้วก็มีการเยียวยาก็ลดโทษกึ่งหนึ่ง โทษปรับหมื่นหนึ่งก็เหลือห้าพันโทษจำให้รอไว้หนึ่งปี นะครับโทษจำให้รอหนึ่งปีนะครับเพราะฉะนั้นยุติคดีนี้
เรียบร้อยแล้ว
จบแล้ว
จบเรียบร้อย
จบ
จบเรียบร้อยแล้ว
แล้วทุกท่านก็ก็
แล้ว
ที่รอรอ
สบายใจได้ เอฟ ซี ทุกคนก็สบายใจว่าคดีนักข่าวจบก่อน
อ๋อคดีนักข่าวจบแล้ว
นะครับแค่นั้นเอง
รอนี่คือรอ
รอลงอาญาคือไม่ต้องติดตารางก็คือหมายถึงว่า ก็อย่าทำผิดในช่วงหนึ่งปีเนี้ย
ค่ะ
คือไป ทำตัวดีๆหนึ่งปีอย่ามีปัญหา นะครับ
แล้วรอ
แล้วพอครบหนึ่งปีก็พ้นไปเลย
แล้วรอลงอาญาหนึ่งปีนี่มีผลกับคดี
ก็
ไม้หรือว่าอื่นไหม
ก็ก็ไม่ได้มีการจำครับนะไม่มีการลงโทษจำอะไรนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีผลอะไร นะ คือปกติก็จะให้นับโทษต่อ
ค่ะ
นะแต่ถ้าลุงพลไม่ได้ทำผิดอะไรก็ไม่เป็นไร เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวลุงก็จะโผล่มาทางนี้แหละก็บอกผมว่าให้ทนายไปให้ข่าวก่อนเดี๋ยวก็จะโผล่มาโบก bye bye ให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ก็วันนี้จริงๆผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันมันลงโทษปรับอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
อ๋อรู้อยู่แล้ว
พอดูจากพฤติกรรมข้อหาแล้วเนี่ย มันไม่ได้รุนแรงอะไร
ครับ
จริงๆศาลจะปรับวันนั้นเลยก็ได้วัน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 ที่มาวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่คนให้ความสนใจกันเยอะ
ครับ
ก็เลยต้องส่งไปที่ภาคตรวจนิดนึงอะไรเห็นท่านบอกส่งภาคหน่อย นะจริงๆปรับวันนั้นได้เลยแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคดีน่าสนใจก็เลยต้องรอมาวันนี้
ค่ะ
ก็พ้นเคราะห์พ้นโศกไปหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าว
ก็จำไว้แน่นๆนะครับอย่าไปแตะตัวนักข่าวนะครับ
สาธุสาธุ
ก็ก็ถือว่าเป็น
สาธุ
การแตะตัวเขาแม้จะไม่ถึงกับการทำอันตรายแต่มันเป็นอันตรายแก่จิตใจนะครับ
ข่าวดี
ครับ
ทำให้เขาเกิดกลัวไม่สบายใจเครียดหรืออะไรก็ตามผิด
อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนกันยูทูบเบอร์ทุกคนเหมือนกันผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปดึงไอ้ชิด เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นนักข่าวเขาจะมีเขาจะมี ความเป็นวิชาชีพ นะครับก็ไม่ได้โทษเขานะคือจริงๆแล้วเราก็มองว่าเออคนของเราก็คุมอารมณ์ไม่อยู่จริงๆแต่ว่าในเมื่อเราสารภาพแล้วก็จบแล้ว นะครับเนาะ สบายใจนะครับ
ค่ะ
กลับบ้านครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ทนายก็
ขอบคุณหน่อยครับตั้งแต่
ขอบคุณค่ะท่านทนาย
ขั้นตอนคืออะไร
เช้ามาเมื่อเช้าเนี่ยครับเริ่มจากขั้นตอน
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับ
ทนาย
ก็ศาลนัดประมาณเก้าโมงครึ่ง แล้วพอเก้าโมงครึ่งศาลท่านก็ลงลงก็อ่านอ่านก็กลับบ้านเซ็นชื่อ ลงมาเสียค่าปรับเมื่อกี้ แล้วมีแค่นี้ครับ
แล้วลุงพลเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรฮะสบายๆครับ เพราะว่าแค่ปรับเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าแค่ปรับ นะครับผมให้ความเห็นไปแล้วว่าแค่ปรับ เนาะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่ทนายมาก
อืม ก็โอเคนะ ทุกท่านจะได้กลับบ้านได้ด้วยใครจะไปไหนก็ตามสะดวกเลย
ค่ะโอเคนะคะ
ขอบคุณอัศวินม้าขาวครับ
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ใช่อัศวินนะครับทุกท่านคือเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องหน้าที่
สวัสดีค่ะขออนุญาตลงคลิปนะคะตาม
พระเอก
สอง
นี้นะคะ
นะพระเอกครับ
ค่ะ
ไม่รู้แหละ
เป็นเรื่องหน้าที่สองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้อ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นทนายสมเกียรติหรอก
มาพี่เฟื่องเข้ามาพี่แอน
เดี๋ยวพี่โนแล
ทนายทุกคนทำได้หมดเพราะเขารู้คนที่มีประสบการณ์ก็จะรู้อยู่แล้วว่า
จะออกแล้วเฟื่องเข้ามา
จริงๆคดีเนี้ยถ้าเกิดทางผู้เสียหายเขายอมให้ปรับที่โรงพักเลยมันไม่ต้องเดินทางมาถึงนี่ แต่เนื่องจากว่าทางผู้เสียหายเขาประสงค์ให้เดินมาให้ถึงที่สุด